i-mobile S ห้าห้าห้า B รองรับเครือข่าย สามจี แล้วก็ Wi-Fi นะฮะ มาพร้อมกับแอปพลิเคชันที่ต้องใช้งานร่วมกับอินเทอร์เน็ตอย่างเช่น Opera นะครับ Twitter Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ ก่อนที่เราจะลองไปใช้งานกันก็เดี๋ยวขอเปิดการเชื่อมต่อ Wi-Fi ก่อนนะครับ หลังจากที่เปิดการเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วก็จะแสดงชื่อเครือข่ายที่หน้าจอหลักนะฮะ จากนั้นเราก็จะไปลองใช้งาน Web browser Opera กันนะครับ ที่หน้าหลักของ Opera นะครับ ก็จะแสดง Bookmark นะครับ หรือว่าเว็บไซต์โปรดที่เรากำหนดไว้ที่หน้าแรกนะครับ เพื่อที่จะเข้าถึงได้อย่างรวดเร็วในการใช้งานครั้งต่อไปนะครับการแสดงผลก็จะแสดงในรูปแบบ Full เอช ที เอ็ม แอล นะครับ แต่ว่าจะไม่รองรับเนื้อหาที่เป็นไฟล์ Flash นะฮะอันนี้จะเป็นในส่วนของเมนูนะครับ แล้วก็มีถาดเลื่อนลงมาด้วยนะครับ นอกจาก Web browser ของ Opera แล้วนะครับ i-mobile S ห้าห้าห้า B ก็ยังติดตั้งแอปพลิเคชันมาให้อีก สามโปรแกรมด้วยกันนะครับ ก็จะมี Twitter Facebook และ YouTube แต่ในส่วนของ Twitter กับ YouTube นี้จะไม่ได้เป็นแอปพลิเคชันจริงๆนะครับ จะเป็นเพียงทางลัดเท่านั้นนะครับ ก็จะเวลาใช้งานก็จะต้องเปิด Opera Browser อยู่ดีนะครับ ก็จะเป็นการเข้าไปที่เว็บไซต์ เอ็ม ดอท ทวิตเตอร์ ดอท คอม นะฮะ แต่ก็สามารถที่จะใช้งานได้แบบเดียวกับแอปพลิเคชันเช่นกันนะครับ ก็คืออ่าน Twitter ที่เรา follow ไว้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะโพสต์สถานะของเราได้เช่นกันนะครับ หรือว่าข่าวสั้นของเรานะฮะ ส่วน YouTube นั้นก็เช่นกันครับ ก็จะเป็นการใช้ Browser นะครับ เปิดไปที่ช่องทางของ m dot youtube dot com นะครับ ส่วนเวลาเราจะเปิด วิดีโอเล่นนะครับ ก็จะ เปิดได้เช่นกัน แต่ว่าจะไม่ได้แสดงผลบน Browser นะครับ จะเป็นการเรียกใช้ โปรแกรม เครื่องเล่นมีเดียขึ้นมานะฮะ เดี๋ยวเราจะลองดู นี่ครับ ก็จะเป็นการเล่นวิดีโอจาก YouTube ได้เช่นกัน แต่ว่าจะเป็นในรูปแบบของ อ่า สื่อสตรีมมิ่งนะครับ ก็สามารถที่จะแสดงผลเต็มจอได้โดยการกดปุ่มดอกจันนะ ส่วนความเร็วนี้ก็ขึ้นอยู่กับเครือข่ายอินเทอร์เน็ตของเรานะครับ หรือว่าเครือข่าย Wi-Fi ที่เราใช้ อันนี้ผมอยู่ อยู่ห่างจาก ตัวเราเตอร์พอสมควรนะครับ